สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรจิรดาสิงห์ขอนรัตน์อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ดิฉันเป็นหัวหน้าโครงการการสังเคราะห์วัตถุผสมระหว่างนาโนเซลลูโลสจากข้าว เพื่อสร้างแผ่นฟิล์มฉลาดค่ะ เราได้พัฒนานาโนเซลลูโลสนะคะ ซึ่งเอามาใช้กับงานที่น่าสนใจนั่นก็คือการนำไปใช้เป็นตัวทดสอบ หรือใช้เป็นตัวที่ใช้จับสัญญาณนะคะ การเปลี่ยนแปลงคุณภาพของอาหารนะคะ หรือเป็นผลไม้ก็ได้นะคะ ในที่นี้เรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการที่จะช่วยเหลือการเกิดขยะอย่างมากสำหรับอาหารที่เหลือจากการแม้กระทั่งการขายหรือในที่บ้านนะคะ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้ผลงานของเราในการพัฒนาตัว Smart Container ก็ได้ หรือบรรจุภัณฑ์ที่มีความฉลาดขึ้นนะคะ ในการที่จะช่วยบอกเราว่าอาหารเนี่ยอยู่ในระดับของความสดแค่ไหนนะคะ เราสามารถที่จะใช้ในการพัฒนาในการที่จะตรวจจับนะคะว่าสิ่งที่เป็นอาหารเหล่านั้นเนี่ยนะคะเขาเสียระดับไหนหรือว่าเสียหรือยังพร้อมที่จะทานไหมนะคะ หรือว่าจะต้องทิ้งเขาไปนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่จะใช้ในการตรวจวัดสำหรับกรณีที่เป็น retail นะคะ หรือว่าการค้าปลีกค่ะว่าสินค้าที่วางอยู่บน shelf เนี่ยตอนนี้เหลือเวลากี่วันนะคะในการที่จะอยู่บน shelf ได้นะคะ อาจจะต้องเก็บไปก่อนหรือว่าเอาไปขายในราคาที่ถูกลงเพื่อให้หมดสินค้าตัวนั้นออกไปจาก shelf นะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือสามารถที่จะตรวจวัดแก๊สที่สำคัญต่างๆ เช่นตัวคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เพื่อที่จะทดสอบการหายใจของพืชที่ยังอยู่ในในภาชนะนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาค่ะ จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมในการที่จะได้ส่วนผสมของนาโนเซลลูโลสที่มาจากข้าวนะคะ ผงนี้ค่ะสามารถที่จะเอามาใช้เป็นสารเคลือบนะคะ ซึ่งจะตัวเคลือบของเราเนี่ยจะอยู่บนแผ่นฟิล์มค่ะ จะเอามาใช้ในการนำส่งหรือดูดซับสารเคมีที่เกี่ยวข้องได้นะคะ เอามาทำตัวฟิล์มเซนเซอร์ค่ะ ที่ใช้ในการตรวจวัดดักจับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจน หรือระบุความชื้นได้นะคะ จะมาเป็นแผ่นพลาสเตอร์นะคะ ที่เป็นแบบเซนเซอร์ตรวจวัดอาหารว่ามันยังสดดีไหม ในแผ่นพลาสเตอร์นี้สามารถที่จะมีการปล่อยสารที่ออกฤทธิ์ต้านการเน่าเสียได้ค่ะสำหรับโมเดลต้นแบบของเรานะคะ สามารถที่จะประกอบไปด้วยทุกส่วนที่กล่าวถึงสักครู่นี้ได้เลย นั่นก็คือการตรวจวัดตัวที่เรียกว่าเป็นสารที่ต้องการตรวจวิเคราะห์ตรวจวิเคราะห์ว่ามีปริมาณเกินมากไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าอยู่ในตามที่กำหนดไหมนะคะ และสามารถที่จะออกฤทธิ์ในการยืดความสดของสินค้าได้ด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นตัวให้สัญญาณของการ ตรวจจับความสดนั่นเองนะคะ โดยใช้เทคนิคที่เป็น direct sensor ค่ะ ได้ในระดับตั้งแต่ความสดนะคะ การดูความสุกของผลไม้นะคะ การมีการปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่หลุดออกมาที่เราไม่ต้องการนะคะ หรือว่าการที่จะช่วยวัดระดับของไมโครเบียลได้ด้วยนะคะ หรือว่าตัวจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ดังนั้นดีไซน์ของเราค่ะ มีตั้งแบบ single use นะคะ คือเลือกเอาแบบใดแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นแบบ dual sensor ก็คือเลือกเป็น สอง ชนิดหรือทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นดีไซน์ที่เราทำและพัฒนาขึ้นมานะคะ โดยที่ถ้ามีตัว fresh check ขึ้นมานะคะ เราขอเรียกแผ่นฟิล์มนี้ว่าเป็น fresh check นะคะ ซึ่งตัวนี้จะถูกกระตุ้นด้วยแรงกดค่ะ เมื่อมีแรงกดระดับที่เราเรากำหนดไว้ มันก็จะ active ทันทีนะคะ ในภาชนะนะคะ หรือว่าในฟิล์มที่ปิดอยู่ในอาหารที่เราเก็บนะคะ แล้วเมื่ออาหารนั้นน่ะนะคะ มีตัว detect ที่ส่งสัญญาณว่าตัวนี้มันเกินระดับแล้วนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีค่ะ นี่จะเป็นกลไกที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยชิ้นงานของเรานะคะ จะเห็นว่าเริ่มตั้งแต่ตัวที่เป็นกระดาษนะคะ ที่เคลือบด้วยผงที่เราเรียกสูตรนี้ว่าเป็นเซอริโซนะคะ ซึ่งผสมมาในอัตราที่ทำให้สารเคลือบตัวนี้สามารถที่จะใช้เคลือบได้ทั้งกระดาษ เคลือบได้ทั้งกล่อง เคลือบได้ทั้งสิ่งที่คุณต้องการที่จะปกป้องนะคะ หรือว่าควบคุมนะคะ รูปแบบต่างๆที่คุณต้องการนะคะ ซึ่งตัวนี้เองนะคะ เราก็มีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ และตัวนี้เองนะคะ เมื่อเคลือบกับบนกระดาษค่ะ สามารถที่จะไปใช้ดูโอกับตัวเซนเซอร์อื่นๆ เช่นที่เราลองเราได้ทดลองไปแล้วนะคะ แล้วก็ผลชัดเจนเลยก็คือเรื่องของการตรวจว่านมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมวัวนะคะ หรือว่าเป็นกะทินะคะ แล้วก็อาหารที่เป็นขนมจากกะทิด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการตรวจวัดว่าเขาเนี่ยเสียสภาพหรือทานไม่ได้และหมดอายุแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นการเอามาทดสอบโดยที่มีตัวตัวแผ่นเคลือบของเรานะคะ แล้วก็ใช้กับตัวที่ปลดปล่อยนะคะ สารที่ใช้ต้านพวกเชื้อจุลินทรีย์นะคะ อันนี้เราก็ทำด้วยเช่นกัน พบว่าสามารถที่จะทำให้คุณภาพของอาหารนะคะ เช่นขนมปังเนี่ยเขามีอายุที่ยาวมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือการที่เราใช้เทคนิคทั้งทั้งสามส่วนเข้าด้วยกันค่ะ ทั้งข้างบนและข้างล่างทำให้อุปกรณ์ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ ที่สามารถที่จะใช้วิเคราะห์ หรือว่ารักษาคุณภาพของตัวสินค้าสดนั้นๆได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน งานทั้งหมดนี้นะคะ ในแต่ละส่วนนี้นะคะ เราก็พัฒนามานะคะ ในแต่ละส่วนเราใช้การคิดค้นเนี่ยนะคะ อยู่ในช่วงการพัฒนาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็มีมูลค่าที่ค่อนข้างขึ้นหลักล้านนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เมื่อมีการขยายเป็น mass scale นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ราคาเนี่ยนะคะ ต่อชิ้นงานที่เลือกใช้ขนาดเนี่ยในราคาที่ลดลงได้ค่ะ มาดูตัวอย่างของการยืดอายุของตัวนมนะคะ โดยปกติถ้านมเนี่ยถูกทิ้งไว้นะคะ ก็จะเสียสภาพนะคะ ค่อนข้าง ภายในตามเวลาที่ระบุไว้ข้างกล่องเนี่ยนะคะ ก็จะเสียเสียอายุจริงนะคะ ขณะที่ถ้าเรามีตัว ตัวเซ็นเซอร์และตัวที่ยับยั้งการเกิดขึ้นของเชื้อต่างๆเนี่ยสามารถยืดอายุไปเกินเกือบสองเท่า เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราสามารถที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีในหลายส่วนค่ะ ตั้งแต่บริษัทนะคะที่อาจจะมาร่วมพัฒนาโรงงานเดิมนะ อาจจะมีการผลิตอย่างอื่นอยู่ อยากจะมาพัฒนาหรือผลิตตัวนาโนเซลลูโลสนะคะ กับเราก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งกระบวนการผลิตอยากจะปรับเปลี่ยนบางส่วนนะคะ ตามความสนใจในการที่จะประยุกต์เอานาโนเซลลูโลสไปใช้ตามงานต่างๆ เช่น งานแพทย์ก็ได้นะคะ เป็นเวชสำอางก็ได้ค่ะ เป็น personal care ก็ได้นะคะ ก็ขึ้นกับทางบริษัทเองที่สนใจเอาเทคโนโลยีไปพัฒนาส่วนไหนนะคะ แล้วก็การประยุกต์ใช้นาโนเซลลูโลสเนี่ยนะคะ ผู้วิจัยทีมผู้วิจัยเองก็มีการตีพิมพ์ประสิทธิผลของนาโนเซลลูโลสเนี่ยอยู่หลายฉบับเลยค่ะ ทั้งนี้เราสามารถร่วมกันสร้างมาตรฐานในการพัฒนานาโนเซลลูโลสในทางยาค่ะ ทางเครื่องสำอาง แล้วก็พัฒนาทางด้านการเกษตรได้นะคะ การประยุกต์การใช้งานนะคะ เราสามารถที่จะพัฒนาตัวขบวนการผลิตนาโนเซลลูโลสเชิงพาณิชย์ร่วมกันค่ะ เราสามารถผลิตตัววัสดุผสมนาโนเซลลูโลสนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ทางยาเครื่องสำอางหรือช่วยทางด้านการเกษตรก็ได้นะคะ ในการนี้ต้องขอขอบคุณทางสวกที่สนับสนุนงานวิจัยนี้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะที่ร่วมงานกันจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ถ้าสนใจงานนี้ติดต่อทางสวกได้โดยตรงนะคะ จิรดาและทีมงานต้องขอสวัสดีค่ะ